อันนี้เราก็อยู่กันที่กฤษฎาอย่างที่บอกลูกค้านะ อันนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ลูกค้าเห็นไหมทุกคันที่ออกจากกฤษฎานะครับผมเราก็จะมีสติกเกอร์นี้ให้ทุกคันเลยนี่เห็นไหมโชคดีที่เจอกันนะครับผมนะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีทุกปีลูกค้าล้างรถฟรีทุกเดือนนะครับผมนะ รวมไปถึงลุ้นตั๋วเติมน้ำมันฟรีเดือนละ300 บาททุกเดือนเลยนะครับผมนะ รวมไปถึงที่ใครมีเพื่อนอยากจะได้รถเชิงพาณิชย์อยากจะเปิดกิจการของตัวเอง พามาซื้อกับเราได้เลยนะเดี๋ยวผมให้ดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะครับผมรวมถึงตัวคุณผมให้ค่าแปะเจี๊ยะ 50%มาคันนี้มาใหม่ใช่ไหมอันนี้ล้อกระทะเดี๋ยวดูตัวตู้กันหน่อยก็ได้เผื่อใครชอบเผื่อใครหารถไว้วิ่งงานอยู่นะครับเดี๋ยวดูเครื่องไปตรงนี้แต่มันสูงมากเลยนะใครที่กำลังหารถ cargo box นะครับผมเอาไว้ขนของเนาะต้องการความสูงสูงคันนี้สูงมากให้ผมเดาน่าจะ2 เมตร 10ได้อันนี้ได้เป็นเครื่อง1,900ครับลูกค้าเพจดงเพจเดิมอยู่ครบครับผมนะมาเริ่มจากสุดดูนี่เลยเธอเห็นไหมท่อยางซีลเซอร์ทุกอย่างอยู่ครบเลยอันนี้ได้เป็นเครื่อง1,900นะแล้วคือหน้าใหม่เรียบร้อยนะเอาไว้ติดตามไว้แล้วกันสูงมากสูงมาก2 เมตร 10เลยคันนี้นะครับมีรางลงรางน้ำให้นะครับผมนะเห็นไหม สวยกิฟนะครับลูกค้าคันนี้นะอันนี้เราพาเดินดูต่อครับลูกค้าอันนี้รีโวอะไรหน้าหมูป่านะใส่อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ จะวิ่งงานหรือจะเฟี้ยวเอาให้เลือกเอาสักอย่างได้ไหมลงแม็กเรียบร้อยกระทะผ่าเรียบร้อยครับผมภายในก็สวยๆเลยครับผมนะอันนี้ย้ำว่าเป็นห้องเย็นนะครับผมนะ309นะครับผมเลขที่ออกก็คือปี 2022 อันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 559,000 บาทไม่อยู่แค่ 130,000ผ่อนเดือนละ 8,000 นะโอ้โหใหม่จริงว่ะเธอมาดูเธอมัน3พัดลมนะครับผมนะความเย็นโล20ถือว่า standard มากสำหรับคันนี้และผ้ายางใหม่ๆเลยอีกสักคันไหมคันนี้ต่อเอ้ยโหมันลงแม็กทุกคันเลยว่ะไอ้คันนะสักคันแล้วกันนี่จะส่งลงแม็กรีโวเหมือนกันนะหน้าหมูป่าตู้ MBC พลาสติกไม่แกะครับผมเกียร์ธรรมดาเนาะอันนี้ปี 20 ลูกค้านะค่าตัวอยู่ที่ 449,000 บาทเนาะผ่อนเดือนละ 6,000 จริงๆรถห้องเย็นผ่อน 6,000 กระทะผ้าด้วยลงเล่มเรียบร้อยมาดูตู้สิช่วงนี้มันใหม่ทุกคันเลยว่ะ นะ2ใบพัดนะ เย็นรถ20ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะพยางเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาว่าใครหารถเชิงพาณิชย์ลูกค้าไม่ต้องไปที่ไหนแล้วนะที่กฤษฎาใหญ่ที่สุดในประเทศในเรื่องของรถเชิงพาณิชย์มีคุณเลือกมากกว่า100 คันไม่ว่าจะเป็นตู้แห้งตู้เย็นตู้คอกรถโฟล์คลิฟต์รถบรรทุกเล็กมีทุกประเภทรวมไปถึงรถตู้ก็มีนะไม่ว่าจะเป็นม่วงน้อยเป็นจูรี่คอมพิวเตอร์แท็กซี่ก็มีนี่หลุดเข้ามา2ลำนะปีใหม่ๆไม่น้อยๆสภาพดีๆเลยนะเอาไปวิ่งได้เลยครับผมนะแท็กซี่นะครับผมเอาละคันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะเพราะว่าแดดมันแรงมากครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันที่กฤษฎาอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ได้เลยครับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ